ขี้เต่าไว้ป๊าป๊า อุ้ยป๊าให้ป๊าป๊าดมเลย
เอ้ ย
ไหนไหนยกขี้เต่าไหน
ขี้เต่าใครเหม็นเนี่ย
ขี้เต่าขี้เต่า ดมเองดมเองเอามาดมเองนี่เอามาดมเอง เฮ้ยเอาให้ป๊าป๊าดม
อืม ดมเองดิดมเองดมเอง
ดมเองดมเองไหนไหนไหน เอาให้น้องการดม ว้ายเป็นลม ดูดูโอ้ยเป็นลมเลย ตลกนะ ดมเองดมเองหอมไหมโอ้เป็นลม ดมก่อนดิยังไม่ทันดมเลยเอามาดมก่อน ว้ายเป็นลม ขี้เต่าการเหม็นมากเลยนะ ไหนไหนไหนเอาเอาดมดมเอามาดมสิ เออ เอาน้องการดมเอง น้องการดมเอง การดมเองดมเอง เออ